สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับทิปและ t a l k of t เด t o ทาในโครงการท่องเที่ยวเทั่วไทยไปกับนายกเล็กโดยสมาคมเทศบาลนะครและเมืองค่ะวันนี้เจอเจอกับทิปเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีสถานที่ท่องเที่ยวมาฝากคุณผู้ชมแบบจุใจแน่นอนแล้ววันนี้เมื่อกี้ได้เข้าไปกราบสก,การะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของที่นี่แล้วค่ะที่นี่ก็คือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะคุณผู้ชมเดาออกแล้วใช่ไหมคะ่ะที่นี่ก็คือเทศบาลเมืองตากนั่นเองค่ะเมืองแห่งนกรบเมืองแห่งผู้กลา้ามีประวัติศาสตร์มายาวนานกว่า 1,300ปีแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะทิพย์ไม่ได้มาคนเดียวค่ะวันนี้มีไกด์กิติมาศของเทศบาลเมืองตากด้วยนั่นก็คือนายกเล็กของที่นี่ค่ะงั้นเราไปพบกับท่านนายกเล็กเมืองตากกันเลยค่ะ mm hmm. และตอนนี้ทิพย์ก็อยู่กับท่านนายกเล็กเมืองตาก ่านนพลชยานนท์พักดีแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านนายกแม้สวัสดีครับส่วนอื่นต้องขอแสดงความดีๆกับท่านนายก,ก่อนนะคะกับการดํารงตําแหน่งนายกสมัยที่สองครับบอกเคลดลับได้ไหมคะผมมองเรื่องปัจจัยพื้นฐานนะครับว่าอันดับแรกเนี่ยเมืองก็ต้องเป็นเมืองที่น่าอยู่ก่อนนะครับแต่ครนี้ ผมก็ยกระดับขึ้นมานิดนึงก็คือว่าสร้างให้เป็นเมืองอัจฉริยะน่าอยู่นะครับเพราะว่ายุคสมัยปัจจุบันนี้เป็นยุคของ AI ต้องบอกว่า AI กับจังหวัดต่างเนี่ยต้องบอกว่าก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนอยา่างเต็มที่นะครับเพราะว่าคนจังหวัดต่างยังคุ้นชินนะกับพฤติกรรมการใช้ชีวิตอย่างเดิม แต่สิ่งที่ผมเน้นมากเลยก็คือว่าใช้ในการเรียนครับ Learning City ก็คือว่าการสร้างเมืองให้เป็นเมืองงการเรียนรู้ครับก็คือว่าเราเปลี่ยนเมืองเครื่องเมืองให้เป็นห้องเรียนนะครับเนื่องจากว่าจังหวัดต่างเป็นเมืองประวัติศาสตร์คราวนี้ผมก็เลยเอาความเป็นเมืองประวัติศาสตร์เป็นเมืองของนักรบเนี่ยครับเป็นหลักสูตรการเรียนแล้วก็ดึงผู้ที่มีความรู้ต้องบอกว่าเป็นผู้สูงอายุนะครับนำมาถ่ายทอดความรู้แต่คราวนี้เราไม่ได้ถ่ายทอดเฉพาะความรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์การต่อสู้อย่างเดียวถ่ายทอดในส่วนของสิ่งที่เป็นศิลปะกาาารรต่ออสู้ห นะครับอาหารเราก็บอกว่าร้อยรถเสบียงเคียงข้างนักรบเม mm ือ hmm. งที่มีหลักประกันความมั่นคงในชีวิตนะครับให้กับประชาชนก็คือว่าก็เริ่มต้นตั้งแต่แรกครับว่าคือตั้งแต่เกิดจนถึงเ,เสียชีวิตเนี่ยครับท้องถิ่น,นจะดูแลประชาชนอย่างไรค,คนเราเกิดมามีการศึกษานะครับแล้วก็มีอาชีพนะครับจะป่วยมีคนรักษานะครับ mm hmm. ก็มันก็คือพื้นฐานที่เป็นหลักประกันความมั่นคงให้กับชีวิตตนเองได้แตว่า ถ้าหากว่าเกิดมาเนี่ยชีวิตคงไม่ถูกทออทิ้งละนะครับเพราะว่าเกิดมาปุ๊บอย่างน้อยก็ได้เรียนหนังสือนะครับโตมาก็ได้มีงานทําเวลามีอาการเจ็บป่วยก็มีคนรักษานายกแม็กค่ะทราบว่าท่านนายกแม็กเนี่ยอายุน้อยที่สุดเลยในบรรดาท่านนายกเล็กมีความยากง่ายในการบริหารงานยังไงคะรวมถึงการปรับตัวเข้ากับคนรุ่นเก่าด้วยคือเวลาคุยกันด้วยเหตุี่ผลมันก็เข้าใจครับแต่ว่าสิ่งที่คนจะไม่เข้าใจเราก็คือในเรื่องของระเบียบกฎหมายนะครับ คือผมมองว่าประเทศไทยที่มันโตช้าเพราะกฎเบี่ยมเยอะเรากลัวมากเกินไปเรามาชี้วัดในเรื่องของความสุจริตโปรง่งใสอะไรต่างๆะนะครับแล้วก็มาแข่งขันกันแต่เราไม่ได้มาชี้วัดกันในเรื่องของประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนหรอกเมื่อเกิดปัญหาใครแก้ไขปัญหาให้ได้ไวกว่ากันอันนี้คือประสิทธิภาพ ชวนเที่ยวสักนิดหนึ่งค่ะคมาถึงที่นี่เนี่ยเมืองตากมีไฮไลท์ท่องเที่ยวอะไรเด็ดๆบ้างคะครับเยือนเมืองตากสักการะพระเจ้าตากครับเมื่อสักการะพระเจ้าตากเสร็จแล้วนะครับก็ต้องมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของเมืองอนะครับเราก็ต้องมาเที่ยวกันที่พิพิธภัณฑ์เมืองเฉลิมพระเกียรติ ถ่ายรูปกับแลนด์มาร์คสำคัญสะพานสมพนโพธิกรุงรัตนโกสินทร์200ปีแล้วก็มีจุดถ่ายรูปที่สวยงามน,นะครับโดยบริเวณตรงเนินนะฮะตรงหน้าศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเมื่อกี้สนใจพิพิธภัณฑ์ของเมืองตากมากเลยค่ะภายในพิพิธภัณฑ์เมืองตากจะมีเรื่องเล่าของเมืองยังไงบ้างคะครับเรามีรูปแบบนะครับในการชมเนี่ยว่าเป็นรอยพระบาทที่ยาตาลานะครับเนื่องจากว่าพิพิธภัณฑ์เมืองแห่งนี้เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์เมืองที่ในหลวงรัชกาลที่9 ทรงเสด็จพระราชดำเนี่ยมาเยี่ยมเมืองตากนะครับมาประทับอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เมืองแห่งนี้นะครับซึ่งอดีตเนี่ยเป็นเป็นจวนผู้ว่าราชการจังหวัดในที่ตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นโต๊ะทรงงานของท่านจะมีภาพเก่าแก่ของเมืองในสมัยก่อนนะครับรวมถึงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆอย่างเช่นกระทงนำกระทงตามนะครับกระทงสายซึ่งเป็นกระทงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้พระราชทานนะครับ ให้กับคนเมืงตากลงรอยเป็นมาถมมาเดิร์นะครับในค่ําคืนของวันเพ็ญเดือน12บสอหรือวันลอยกระทงที่ของทุกๆปีนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะพระราชทานกระทงนะครับลงรอยเป็นมาถงม,มเลอร์ให้กับคนาจังหวัดตากครับนายกคะเมืองเราเป็น Learning City ได้ยินว่าท่านนายก ให้ความสําคัญกับเด็กและเยาวชนในเรื่องของการสตาร์ทดีด้วยเหมือนกันให้ความสําคัญเรามีการพัฒนาการเรียนรู้ยังไงบ้างคะปัญหาก่อนนักเรียนเนี่ยหนีเรียนเยอะครับผมก็คิดว่าเราจะทํำยังไง่ะครับให้กับนักเรียนทํนา,าให้นักเอาแค่ให้นักเรียนอยากมาโรงเรียนก่อนออค,ครับแล้วผมก็พยายามเปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้เข้ามาเรียนค,ค่ะแม้ว่าเป็นเด็กนอกเขตก็ยังอนุญ,ญาตให้เข้ามามมเรื่องของกาศรศึกษาเนี่ยเราไม่ควรปิดกัน้นและให้เรียนเป็นลูกวิ่งครับ ครับก็คือใครอยากเรียนวิศวะก็ไปเรียนรูวิ่งวิศวะใครอยากเรียนเป็นหมอก็ไปรูวิ่งเป็นหมอเป็นพยาบาลเห็นอาชีพของตัวเองเลยตั้งเป้าได้เลยอยากเป็นวิศวะต้องเรียนอันนี้หนึ่งสองสามสี่แล้ว่อยก็มีความสุขการเรียนครับเพราะว่าเขาเรียนในสิ่งที่เขาอยากเป็นถ้าหากว่าเราเรายังดึงดันนะครับแล้วก็ไปเน้นตัวนี้มันเกิดความรู้สึกต่อต้านเขาจะเรียนไปทำไมในเมื่อเขาเรียนในสิ่งที่เขาไม่ได้ใช้การเรียนตรงนี้เนี่ยครับตั้งแต่ม .4 ม่มห้ามห อยากเปลี่ยนสายเมื่อไหร่เปลี่ยนได้เสมอครับวันนี้อยากเป็นวิศวกรแต่ปีถัดไปวิศวกรรู้สึกไม่เหมาะกับเราอยากไปเป็นยูทูบเบอร์มีห้องยูทูบเบอร์ให้ดีไอ้ยานีสมัยใหม่จริงๆนะยุคนี้อยากเป็นยูทูบเบอร์อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้เลยเปลี่ยนห้องเรียนได้นายกจัดให้เด็กเนี่ยจากเดิมเนี่ยครับเคยที่แบบว่าอยากมาเรียนบ้างมันอยากเรียนบ้างนะครับบางคนหนีเรียนก็มีพอหลังจากเราทาหลักสูตรตรงนี้ปุ๊บเนี่ยอัตราการหนีเรียนน้อยลงครับเด็กอยากมาโรงเรียนมากขึ้นนะครับเราวัดผลกันตรงนี้เอง เป็น Learning City จริงๆนะคะคด้านหลังนี้ก็มีแหล่งเรียนรู้ที่เป็นประวัติศาสตร์ของเมืองไทยเหมือนกันสะพานสมโภชกรุงรัตนกโกสินทร์200ปีมีที่มาอย่างไงคะนายกสะพานนี้นะครับสร้างขึ้นเมื่อพศ2525ในเมื่อครั้งโอกาสสมโภชกรุงรัตนกโกสินทร์200ปีค่ะ ได้มีนโยบายนะครับในการสร้างนี้สร้างสะพานนี้ขึ้นนะครับเพื่อเป็นเส้นทางสัญจรส่วนทางด้านหน้านี้นี่ปกติจะตลาดวินเทจด้วยใช่ไหมคะอ๋อด้านหน้านี้จะเป็นตลาดเย็นยเวลานักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวถ่ายภาพกับวิวแม่น้ําปิงนะฮะก็จะ,ะมาแวะซื้อของะนะครับที่บริเวณริมถนนตรงนี้มันเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวเมืองตากเลยเนาะ,ะหลังจากวันนี้เป็นต้นไปอนาคตเรามีวางแผนในการพัฒนาต่อ,อยังไงบ้างคะ,ค,ะคือในตอนนี้นะครับ เป้าหมายที่ผมวางไว้เนี่ยนะครับถ้าหากว่ากําหนดพินพิสัยทัศน์ก็บอกว่าเป็นแฮปปี้ซิตี้เมืองแห่งความสุขครับเมืองอัจเริยียน่าอยู่เมืองแห่งความสุขอย่างยั่งยืนนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยครับความสุขเนี่ยเกิดขึ้นได้เนี่ยผมเองก็ในสมัยที่จะลงตําแหน่งนะครับในสมัยนี้เนี่ยสออย่างเป็นเรื่องหลักครับก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมกับเรื่องการศึกษาถ้าชาวเมืองตากดูอยู่ตอนนี้เนี่ยท่านนายกอยากพูดอะไรกับคนตากบ้างครับก็อยากให้ทุกคนนะครับ ภาคภูมิใจในความเป็นเมืองตากของเรานะครับแม้ว่าเมืองตากเราจะเป็นเมืองเล็กนะครับแต่เราเป็นเมืองเล็กที่ประชาชนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วก็อยากจะทําให้เมืองทั้งเมืองนะครับมีแต่รอยยิ้มท้ายที่สุดนี้เวลาเราสรั้นหลือเกินค่ะคอยากให้เชิญชวนมาเที่ยวงานลอยกระทงสายของเมืองตากหน่อยค่ะครับก็เทศบาลเมืองตากนะครับได้มีกําหนดจัดงานลอยกระทงสายแหละที่พันดวงนะครับตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่5พฤศจิกาย,ยน25 6 8 นะครับโดยกําหนดให้มีพิธีเปิดในคืนวันที่2พฤศจิกายนครับตั้งแต่เวลา6โมงเย็นนะฮะขบวนแห่ของเรายิ่งใหญ่อลังการนะครับสมชื่องานก็รงสายหลายพิธีพันดวงที่เราจัดขึ้นในทุกๆปีนะครับเป็นงานที่เรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ของเมืองตากของทุกๆปีเลยนะคะนายกขาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนายกแม็กมากๆนะคะที่สละเวลาพาพวกเรา เที่ยวรอบเมืองตากขนาดนี้สัปดาห์หน้าเรายังขึ้นเหนือไปต่อค่ะคุณผู้ชมแล้วจะเป็นเทศบาลไหนนะอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะสัปดาห์นี้ทิพแล้วก็ท่านนายกแม็กต้องลาแล้วค่ะคุณผู้ชมลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย